ไปเมื่กินกินยังนี่ลำบ้านยังนลำบ้านขลับซองเด้อพี่น้องปอกปลายไม่กินแซ่บแซบ่แซ่บแซ่ได้พี่นอ้องปอกปลายเป็นแต่แซบ่บเนาะแซ่บแซ่แซ่บแซ่ชุดคำใหญ่ๆพี่น้องเบิง่งเนาะมอหนวดฝืนหนวดเมื่อยเลยกะกินของบอมลุงก,ก่อน มานุ่งก่อนมานุ่งเสร็จวัที่ลูกขานอนถ่ายอยู่อืออลูกขานาอนถ่ายอยู่ลูกขานอนถ่ายพี่พี่ไรหลักขาลูกขาิกัดเดี๋ยาแขงมันเข่าร้ายปวดไพิ่งเมื่อไข้เกล็ใช่ไหลูกข่าพิ่งเกวข่าเกยวหนักอมมันไดพี่รองปองป้ายลพี่้องปองป้ายมันนอไม่ซ่าไม่คดเ ทวันกินกินเลยบ่กบ่บอบมันมันเนกินอะไรเลนกินเนีกินแต่ของม่กินบอกกาอนเผือกผมกอหถูาแดงอะไรเครื่อเป็ย่อะไแต่เนเครื่องโอ้ยพอแ้วเครื่องราคาร้อบากีวิวไม่ให้รอดดูวิวพ่อเปนย่อหยย่อเปย่อ่ไหเย่อหยรอ แดดเียนี่โปรโมชั่นให้เาวะเต้แดม่เต้ตัวเองก็แงกันแดดของตนีหอดแดดเออขาวา่โมงหนึ่งไร่โมงนะข้าวโพดหัเรีง้าพดหโมงไร่โมง่โมงในโต๊ะอแบบือข้อวาวหมูบรรอนเบีบถานหาเพิ่นสำเร็จแต่เพง,ง,ง,แบบงกัน ผักกอนต้นเพชรพี่น้องคุณไม่ได้ครีแช่เขาแล้ว่าจะรีบใสมันหลายหลายว่าตเองกินกิเรียกนะนเดี๋ยวนกญยไกินนี้ยเพราอกินไปพุ่นคนได้หมดแฉุ่นคนได้หมเห็ดเน่หน่อยมันแฉ่พุ่นหลายเห็ดที่มันหักไปเห็นข่าลูกค่าลานมันนู่มาก้วเี่ยกินกิน้อน้อย่สิขับข จเหนียบเฉะกี้ดองกางข้าวคอก่อนกินน้ำหวานกาง้าวค้อไอ้กี้่ากินน้ำหวานกางข้าวค้หรอ่ข่ายดีโอ้จะเหลือบเนาะข่านงโซดบาดเนี่เอ้าโอ้ห้องแตกหรือองเหลือย่างยั่งยั่งมาสดงเบิร์ดอยู่ กัดกระไย่างย่างย่างนั่นแพี่น้องฟองไอ้าวตองหูมั่วมใหม่เมื่อกี้เย็น้วนีงป้ก็ช็เกมาเดี๋ยวพวกคือเขามันหอมด้วยิโกนะ เออเริ่มนวดตอบัดนี้มหนวดคือบำรุงเรียบร้อยแล้ก็หนวดตอบบดนี้ต้นไอ้เจ็บอแห้งเอา่าได้เมยมางดิมาดมาว่าเขึ้นมานอยเตอลองปล่อยไืก็ว่าอีซังกินหน่อยกินหน่อยยู

เอออันแค่คอนเทนต์นานเทบ้านใดน่าจะรวยฮะคคอนเทนตเทบ้านใดเบ้านใดเปเป็นชื่อเสียาเป็นแบบขายั้งหนาตะสูุกอกยาเนาะเออจบานดังนะดตว่าเทบานยั้งหวเนี่ยองไงมคเอะเอหเออขนาดจ้าบ้านก็สมีแขงหัวะมีอ่ไม่นีเข้าน้ำตาลเใส่บอกเเข้าหนัหอยกัน้ำตาลใส่ก็ องเน้ำตาลก็มีนา้อยก็ไมันหวานบอหอมหอมหวานโอ้สกุลกัวกัวีมะสูงเลยนอไว้น้ำตาลน้ำอ้อยโอ้ใส่่หอมแต่ว่าใส่รเ่ันบ่บ่ม่เมนะสูงอือว่าอ็ือปุ่งปปุสุด่สุดรบ เขาเอาน้ำตาลน้ำอ้อยผสมแล้วเขากัเนียนเนียนสยาปัญญามันเขาก็เห็ดเป็นเป็นก่อเป็นก่อแล้วเขาถับันมันมันเอาทานมาจุใสยเขากระซูมันก็มีหนามเนาะเวลาเขาสูมเลยตะคัอนขึ้นมามันก็กันตองเรียบร้อยแหละสูมซูมใส่่เออใสนาะไม่รว่าสมัยกูนกว่ากยากไปสิเนาะแกกินอะไกิอะไรก่เผู้าจเนาะซาซาไม่ค่อายุเสนบอกนั่งว่า อะไก็บอกซะยาค่ากายกายคาไปแถวอยู่เจดุตุมร้านตุดิ่ท่านี้พอยว้าได้ไปชงสกันแม่บอกว่าเนี่ยข่งใช่ไหมงเสี่ยนงเ่บ่มมาสันไม่มุกตายเด้ยโอ้ยก็ไม่เจาตัวจิตตัวยงยุ้ยตายเลยเสียดลนกที่ยงยยก็ไม่เจาเห็นจะยงื้ยตัวจุ่นี่ก็ได้หัวเนี่ยยใส่ตัววท่ไใส่มาสันแม่แต่ว่าก็เจอคนผิดมาสันรมาสัน Mình không biết là sao mà có lại bị Thì mình cũng phải cố gắng để đánh giá cho nó. Đúng rồi. Mình sẽ cố gắng để đánh giá cho nó. Đúng rồi. Nếu chúng ta có thể มพอเดียวกันอ่ะเนาเจ็บดีแดงมยเมเจ็บหมนรงเโคงอะโค้งใต้ด้วยแดมาดีัวเองจ็บเจ็บเทาแนผู้ทานี่เลยมักอ้จะนอยใคร่ขอนเห็ใกอนไป่หรอทานี่มันดึงเอนขนาดเลยคลยเือคลเออบ่ว่ปั๊มเออแสดงคือแสดงโคงี่าพมี่ด้สมทานี่เจ็บด้ไมป พอสกแ้มนบึงหลายถอเข้ามาจีดแบบมวยสูเนี่ยบบึงไม่ใช่นแต่ว่าเป็นคนตัวงั้เบงเขาเ็นคน้นเบึงตัวรับิเข้ามาางประเทศเขามาจะทำนุ่นทำนี่เป็นนักมวยปลมแต่ก่อนเนี่ยมนปปัมกขาทีมพลังมวยปััมนักมวยปััมในนุ่นทำเนี่ยเราคืออะไรกูอคือใจแงพี่เนาะเป็นนักมวยปั่มแต่คนจะเข้าไปนคนี่มวปัมสูอยู่วังนี่มันพ่นรับดีนักมวยปััมเก่าไรเพิ่ เ้วพกรุนที่ขดแก่นคุณโออืมใช่ขนาดนี้ก็มาใช้เฮาบวนเลยดิไอยบั่โซ่ที่ซื้อโซ่ที่ซื้อโซ่กบวยจะใช่เป็นเป็นกัรว่า่มเก่าทเป็นชุ่มชวงสมัครไปเห็ดกินยังสมัครเลือสมัครฮ่าฮ่าฮ่าเป็น ไปดีได้เฮยไปชิไปยตากระเือมาส่งเกเขาบยาวหไม่กานไปชิไปเออเอออม่อากเออกวตตเกเอยู่มันมามันมาิดีก

nhiều gì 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 nhiều té cả như thế này thật nội chi rồi nó cười sống đây ข้าเก่ีมเป็นการผมผนเลยคนนโต๊กคนไปข้าวเป็นเไโตกสิเป็น่รอาสิเปียกอยู่อ็นีมีใช่่เขาอะไให้เขาให้ให้ก่อนูรถอะไรเกษตรกรไงชูรถดน